คลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการแก้ ระบบอัตโนมัติสำหรับแผ่น เจ็ด นิ้วบางแผ่นที่มันอาจจะไม่ลงแผ่นนะครับ ออย่างตัวนี้ผมปรับไว้ที่ สิบเจ็ด เซนคือ เจ็ด นิ้ว แล้วก็กด auto มันก็ควรจะยก arm ไปวางไว้ที่จุดเริ่มต้นของแผ่นนะครับ จะเห็นว่ามันตก มันตกมันไม่ไม่ไม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ สาเหตุก็จะมาจาก น้ำหนักอาจจะไม่พอนะครับ น้ำหนักตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้ผมปรับไว้ ศูนย์จุดห้า แต่ว่าบางทีเราปรับไว้ สเกลดีแล้ว เราอาจจะ calibrate ไม่ถูกนะครับ อย่าง บางทีเราอาจจะปรับไปที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะตอน calibrate ตอนแรกที่เราปรับ balance ให้มันลอยๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถูก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสาเหตุตัวเนี้ยก็มาจากการที่น้ำหนักมันไม่พอนะครับ เนื่องจากว่ามันมีระบบตัวนี้ anti skate เนี่ย มันจะเป็นตัวดัน ดันให้ arm ออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ เมื่อน้ำหนัก ตัวหัวเข็มเราเราหนักไม่พอเนี่ย เวลามันลงไปครับ ไอตัวระบบ anti skate ตัวเนี้ย มันจะ ทำหน้าที่ดันก็ดันออกมานิดนึงทำให้มันมันตกออกมาแล้วมันไม่ไม่ลงไปที่ร่องของตอนตอนเริ่มต้นของแผ่นนะครับ ผมจะลองถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นว่าเนี่ย แม้ว่าอันนี้มันจะไม่ตกนะครับ แต่ว่า มันอยู่ที่ขอบขอบ มันไม่เข้าไปสักทีนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักมันลงไม่พอแล้วก็ไอตัว ตัว anti skate เนี่ยมันก็ เป็นตัวดัน ดันให้ arm มันออกมาทางนี้ด้วยหน่อยหนึ่งนะครับทำให้มัน มันไม่เข้าไปสักทีนะครับ โอเค ก็วิธีแก้ก็ก็คือปรับน้ำหนัก เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ make sure ว่าเรา calibrate อย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็ ปรับเพิ่มเข้าไป อย่างเช่นตัวนี้อาจจะจริงๆ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ หรือว่า สอง สอง กรัมก็ได้ตามที่สเปคมัน recommend นะฮะ แล้วก็ลองอีกทีหนึ่ง อ่า คราวนี้ก็ เข้าไปแล้วนะครับ ก็เล่น เรียบร้อย โอเค ส่วนรุ่นนี้นะครับ anti skate มันจะ fix น้ำหนักเอาไว้ คือเราสามารถที่จะเอา anti skate ออกก็โดยการ เอาเนี่ยให้มันออก แต่ว่าตัวนี้มันติดตรงนี้อยู่นะครับ เวลาเราเอาออกเราอาจจะต้อง move arm มาแบบนี้ก่อน แล้วก็ ดันมันให้มาลงแบบนี้ ตรงนี้มันก็จะไม่มีน้ำน้ำหนักหรือว่าแรงไปที่ anti skate แล้วก็คือ anti skate เป็นศูนย์ อันนี้คือในกรณีที่เราต้องการจะลองเอเล่นแบบไม่มี anti skate นะครับ ก็คือเอาเนี่ยให้มันลงมาแบบนี้ แค่นี้นะ แต่ว่าโดยปกติก็แนะนำให้ให้ใส่ anti skate เอาไว้นะครับ ก็ก็คือให้มัน มาอยู่แบบนี้ แล้วถ้าเกิดน้ำหนักตรงเนี้ยเราพอเราไม่เบาเกินไปนะครับ มันก็จะทำงานของมันปกติ แต่ถ้าเกิดน้ำหนักตรงหัวเข็มเนี่ย มันเบาเกินไปก็อาจจะเกิด แบบเมื่อกี้ขึ้นได้นะครับ ก็คือตอนลงไปครั้งแรกมัน มันมันจะไม่ ไม่ลงไปนะ เพราะมันมีแรง anti skate ออกมาอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าน้ำหนักเราเบาเกินไป แล้วน้ำหนักเราเบาเกินไป เวลาเราเล่น เเข็มมันก็อาจจะไม่เกาะร่องดีนะครับ แล้วก็อาจจะจะ เรียกว่าอะไร มันมันจะ กระดิกกระดิกอยู่ในร่องครับ ก็อาจจะไม่เป็นผลดีกับร่องด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดน้ำหนักเบาเกินไปนะ